บทที่สี่สิบสอง ใส้ติ่งแตก เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งเพิ่งมาถึงและขึ้นไปบนรถเรียบร้อย พนักงานขับรถก็ลองสตาร์ทเครื่องดูอีกครั้ง ผลปรากฏว่าเครื่องจักรทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปลกนะครับพขร พอพระรูปนั้นมาเครื่องก็ทำงาน หรือว่าที่เสียเพราะต้องการจะรอท่าน ช่างเครื่องพูดกับพนักงานขับรถ ผมเองก็งงอยู่เหมือนกัน ทำไมเหตุการณ์มันมาประจวบกันพอดิบพอดี หรือว่าพระรูปนั้นท่านใช้เวทมนต์มาบันดาลให้เป็นไป เหลวไหลหน้าคุณนี่พูดอะไรไม่เป็นวิทยาศาสตร์เลย รีบออกรถเถอะเลยเวลามายี่สิบนาทีแล้ว จากนั้นม้าเหล็กก็เคลื่อนตัวออกจากชานชาลาสถานีอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นตามลำดับ ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของบรรดาผู้โดยสาร รถไฟแล่นไปได้สักครู่คุณนายเฉลารัตน์ก็จัดการชงชามาถวายท่านพระครูและตามด้วยน้ำปานะ ภรรยาสารวัตรชนเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติของความเป็นแม่บ้านแม่เรือน เมื่อรู้ว่าจะมีพระภิกษุร่วมเดินทางไปด้วย จึงจัดเตรียมสิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ระหว่างการเดินทางเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ท่าน นิมนต์หลวงพ่อฉันน้ำปานะครับ จ่าบำรุงนิมนต์เมื่อเห็นท่านรับประเคนแต่ยังมิได้ฉัน ท่านพระครูจึงยกแก้วน้ำปานะขึ้นดื่มอย่างเสียไม่ได้เมื่อน้ำตกถึงท้องก็เกิดอาการปวดตรงบริเวณท้องน้อยอย่างรุนแรง จนทั้งต้องค้อมหลังลงเพื่อให้อาการปวดทุเลา แต่ว่าอิริยาบถเช่นนั้นก็มิได้ช่วยให้อาการปวดเบาบางลงแม้แต่น้อย ท่านขบกรามแน่นพยายามข่มทุกขเวทนาเอาไว้ จ่าสิบตำรวจเห็นอาการผิดปกติเช่นนั้น จึงเรียนถามว่า หลวงพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับ อาตมาปวดท้องใส้ติ่งแตกแล้ว ท่านกัดฟันตอบ คุณนายเฉลารัตน์เห็นเช่นนั้นก็ตกใจ รีบหายาหม่องมาส่งให้ลูกน้องสามี บอกเขาว่าช่วยเอายาหม่องทาที่ท้องให้ท่านหน่อยเผื่อจะช่วยบรรเทาอาการปวด จ่าบำรุงจึงเลิกจีวรของท่านขึ้น สิ่งที่เขาเห็นคือบริเวณท้องของท่านมีสีเขียวคล้ำ เขียวขึ้นไปเกือบถึงหน้าอก เมื่อเขาป้ายยาหม่องลงไป ท่านถึงกับสะดุ้ง รีบบอกเขาว่าไม่ไหวแล้วไม่ต้องทาไม่ต้องนี่มันก็ปวดที่สุดแล้วพอมือโยมไปถูกมันก็ปวดหนักเข้าไปอีกเรียกว่าที่สุดของที่สุดเลยละ ท่านพยายามอธิบายออกมาเป็นคำพูด แย่แล้วนี่เราจะทำยังไงกันดี คุณนายเฉลารัตน์แสดงอาการวิตก รู้สึกเสียใจที่พาท่านมาตกระกำลำบาก นำท่านส่งโรงพยาบาลนี้ไหมครับ รถจอดสถานีไหนก็ลงกันเลย จ่าสิบตำรวจออกความเห็น ถ้าเช่นนั้นจ่าช่วยไปตามท่านสารวัตรมาด่วน เรียนท่านว่าหลวงพ่ออาพาธหนัก เธอออกคำสั่งเพราะในโบกี้นี้นอกจากท่านพระครูจ่าบำรุงและตัวเธอแล้วก็ไม่มีคนรู้จักอีกเลย การจะขอความช่วยเหลือจากคนที่ไม่รู้จักกัน คงทำได้ยาก ยิ่งผู้โดยสารที่เป็นฝรั่งด้วยแล้วแค่จะพูดจากันก็คงไม่รู้เรื่อง เมื่อจ่าสิบตำรวจเดินไปตามสารวัตรชนยังตู้รถนอนชั้นสอง คุณนายชลารัตน์เฝ้าดูอาการของท่านพระครูด้วยความเป็นห่วง สักพักท่านก็เกิดอาการปั่นป่วนในท้อง จึงชี้ไปที่กระโถน ภรรยานายตำรวจจึงหยิบกระโถนไปรองใกล้ๆปากท่าน ในทันทีนั้นพระภิกษุอาพาธก็อาเจียนออกมาเป็นโลหิตสีแดงคล้ำเต็มกระโถนส่งกลิ่นคละคลุ้งเนื่องจากไส้ติ่งแตกอยู่ในท้อง สตรีวัยใกล้สี่สิบนำเอากระโถนออกไปเทยังห้องน้ำโดยไม่นึกรังเกียจ ส่งผ้าขนหนูชุบน้ำให้ท่านเช็ดปากซึ่งมีคราบโลหิตติดอยู่ พอเช็ดปากเสร็จก็เกิดอาการอยากถ่ายหนัก ครั้นจะลุกเดินไปห้องน้ำก็คงไม่ทัน ที่สำคัญคือไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุก แม้นั่งก็ยังแสนลำบากจึงบอกคุณนายเฉลารัตน์ว่า โยมอาตมาจะถ่าย นิมนต์หลวงพ่อถ่ายลงกระโถนค่ะอย่าเดินไปห้องน้ำเลยเธอบอกพลางเลื่อนกระโถนเข้าไปใกล้ท่าน ภิกษุอาพาธจึงนั่งหันหลังให้ผู้โดยสารคนอื่นๆอาการหนักหนาสาหัสถึงปานนี้ไม่ต้องอายใครแล้ว ท่านถ่ายเป็นน้ำเลือดน้ำหนองออกมาทั้งทวารหนักทวารเบา เมื่อเต็มกระโถนคุณนายเฉลารัตน์ก็นำไปเทยังห้องน้ำแล้วนำกระโถนซึ่งล้างสะอาดแล้วกลับมาให้ท่าน ประเดี๋ยวหนึ่งท่านก็ถ่ายออกมาอีก ภรรยาในตำรวจก็นำไปเทและล้างกระโถนมาให้อีก ครั้นของเน่าของเสียออกมาถึงสามกระโถน อาการปวดค่อยทุเลาเบาบางลงบ้าง พอดีกับสารวัตรชนและจ่าบำรุงมาถึง นายตำรวจวัยห้าสิบรู้สึกกังวลเกรงว่าท่านจะมรณภาพ จึงกราบเรียนว่า หลวงพ่อครับสถานีหน้าเป็นสถานีประจวบคีรีขันธ์ผมจะพาหลวงพ่อส่งโรงพยาบาล ไม่ต้องหรอกขอบใจเดินทางต่อไปเถอะ งานของท่านสำคัญกว่าถ้าอาตมาจะต้องตายก็ขอให้ตายในรถไฟนี่แหละ ตอบด้วยเสียงแหบแห้ง จ่าบำรุงจัดการนำผ้าขนหนูชุบน้ำมาเช็ดตามร่างกายทำความสะอาดให้ท่าน สักครู่อาการปวดท้องก็กำเริบขึ้นอีก ปวดจนสุดที่จะทานทน สงสัยคราวนี้ต้องตายแน่ๆเอาละตายเป็นตาย ท่านคิดแล้วจึงเปลี่ยนเป็นนั่งขัดสมาธิ ขอตายในท่านั่งขัดสมาธินี่แหละ จะได้ไปปฏิบัติต่อที่สวรรค์ชั้นดุสิตอย่างที่โยมพ่อสั่งไว้ ท่านนึกถึงคำอวยชัยให้พรของโยมบิดา นั่งในท่าขัดสมาธิเรียบร้อยอาการปวดดูเหมือนพุ่งขึ้นสูงสุดเป็นความเจ็บปวดที่สุดของที่สุดที่ไม่เคยได้รับมาก่อนเลยในชีวิต แล้วร่างของท่านก็ล้มตึงลงทั้งที่ยังอยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ จากนั้นก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆกลับสบายเนื้อสบายตัวราวกับไม่เคยเจ็บปวดมาก่อน ท่านลุกขึ้นยืนดูร่างที่นอนนิ่งอยู่นั้น อ้าวนี่ตัวเรานี่นา ทำไมมานอนแอ้งแม้งอยู่ที่นี่ล่ะ เอ๊ะ คุณนายเฉลารัตน์ร้องไห้ทำไม อ๋อเขาคงคิดว่าเราตาย นี่เราตายแล้วหรือนี่ ท่านรู้สึกงุนงง เห็นภรรยานายตำรวจเอามือไปอังที่จมูกของท่าน พูดทั้งน้ำตาว่า หลวงพ่อมรณภาพแล้ว ดูสิไม่มีลมหายใจออกมาจากจมูกเลยสารวัตรชนเอามืออังจมูกท่านบ้าง จากนั้นก็จับชีพจรดู ท่านอาจจะสลบไปก็ได้ ใจเย็นๆนะพ่อเชื่อว่าท่านต้องไม่มรณภาพนายตำรวจพูดปลอบใจภรรยา ผู้โดยสารคนอื่นๆพากันลุกขึ้นมามุงดูท่าน ท่านพยายามพูดจาทักทายแต่ไม่มีใครพูดกับท่าน โยมพวกนี้แปลกพูดด้วยก็ไม่พูดไม่รู้เป็นอะไรกันไปหมด ชายผู้หนึ่งอายุประมาณสี่สิบเดินเข้ามาดูร่างของท่านแล้วถามขึ้นว่า หลวงพ่อองค์นี้เป็นอะไร ท่านบอกว่าใส้ติ่งแตกครับ จ่าบำรุงตอบ งั้นก็คงไม่รอดท่านคงเสียชีวิตแล้วล่ะ คนที่ใส้ติ่งแตกไม่เห็นมีใครรอดสักราย เขาว่า คุณนายเฉลารัตน์ได้ยินเข้าก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้น เสียงใครคนหนึ่งพูดขึ้นว่า มันคงเป็นเวรกรรมมาตามสนองท่านแสดงว่าท่านต้องทำกรรมอะไรไว้สักอย่าง คำพูดของใครคนนั้นทำให้ท่านระลึกนึกถึงบาปที่เคยทำกรรมที่เคยก่อไว้ในทันที อ๋อ กรรมที่เราตอนไก่นั่นเอง เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเตือนแล้วว่าเราต้องตายในรถไฟ ไส้ติ่งแตกตาย นี่เราตายแล้วจริงๆหรือนี่ แล้วไหนล่ะเจ้ากรรมนายเวรอยู่ที่ไหน สิ้นคำถามภาพของไก่ยี่สิบเอ็ดตัวก็ลอยมาปรากฏตรงหน้า ท่านจำได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นไอ้โต้งไอ้เตี้ยหรือไอ้ดอกหมาก แล้วยังไก่ตัวเมียอีกทั้งฝูง พวกมันพากันส่งเสียงหัวเราะเยาะเย้ย ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าอยากฆ่าพวกเราเป็นไงไส้ติ่งแตกแล้วไงสนุกไหม ไม่ต้องมาเยาะเย้ยพวกท่านน่ะใจร้ายมากลั่นแกล้งอาตมา แกล้งพระบาปมากรู้ไหม ท่านต่อว่าต่อขาน พวกเราไม่ได้แกล้งพระพวกเราต้องการให้เด็กเกเรที่ผ่าท้องพวกเราได้รับกรรม เจ้าทุกข์โต้กลับ อาตมาไม่ได้เจตนาจะฆ่าพวกท่าน จริงๆนะสาบานได้ อาตมาเพียงแต่จะลองวิชาที่ตอนพวกท่านก็เพราะอยากให้พวกท่านอ้วนท้วนสมบูรณ์เห็นตัวผอมๆกันก็เลยอยากจะให้อ้วนๆไม่ต้องมาแก้ตัวถึงยังไงท่านก็เจตนาฆ่าพวกเรา เพราะถ้าพวกเราไม่ตายและเกิดอ้วนท้วนสมบูรณ์ท่านก็จะจับไปชั่งกิโลขายพวกเราก็ต้องถูกฆ่าอยู่ดี เมื่อถูกโต้กลับมาเช่นนี้คนเป็นบรรพชิตก็เถียงไม่ออกสิ่งที่เจ้าทุกข์พูดมานั้นจริงทั้งหมด ก็แล้วจะเถียงไปใหญ่ให้ป่วยการ นึกถึงวีรกรรมในวัยเด็กก็ให้รู้สึกเสียใจ ไม่น่าไปผ่าท้องพวกไก่เหล่านั้นเลย ทำให้เขาตายตัวท่านก็เลยต้องมาเป็นเวรเป็นกรรม บัดนี้ท่านก็ได้ใช้หนี้ด้วยชีวิตแล้ว ภาพบรรดาเจ้าทุกข์ซึ่งก็คือเจ้ากรรมนายเวรหายไปพระครูเจริญจึงเดินเที่ยวไปตามโบกี้ต่างๆ พยายามยิ้มทักทายกับคนโน้นคนนี้ ทว่าไม่มีผู้ใดพูดกับท่านแม้แต่คนเดียว คนพวกนี้พากันเป็นอะไรไปหมดนะ พระสงฆ์องค์เจ้าพูดด้วยก็ไม่ยอมพูด กลัวดอกพิกุลจะร่วงหรือยังไง ท่านบ่น และแล้วท่านก็เดินไปพบกับบุรุษผู้หนึ่งอายุอานามประมาณสิบเจ็ดสิบแปด ท่านดีใจนักที่ได้พบเพื่อนเก่า เพื่อนที่จากกันไปนานกว่ายี่สิบปี อ้าวโกะนี่เองหรอกหรือไปยังไงมายังไงล่ะทำไมเองถึงไม่ยอมแก่ เอ๊ข้าจำได้ว่าเองตายไปแล้วนี่นา พระคุณเจ้าเป็นใครมาจากไหนหรือขอรับทำไมถึงรู้จักกระผม บุรุษนั้นถามกลับ ข้าแกละไงล่ะที่บ้านอยู่บางม่วงหมู่เราเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน อ้าวถ้าเช่นนั้นพระคุณเจ้าก็คือนายเจริญจรูญรัตน์หลานชายยายจางใช่ไหมขอรับ ถูกแล้วแต่ตอนนี้ยายข้าเขาตายไปหลายปีแล้ว เอ็งล่ะไปยังไงมายังไงทำไมถึงยังหนุ่มอยู่ ก็กระผมตายแล้วนี่ครับตายตอนอายุสิบแปด ก็จะดูเป็นคนอายุสิบแปดตลอดไปจนกว่าจะไปเกิดใหม่ ตายแล้วไม่ต้องแก่ ท่านล่ะทำไมมาพบกับกระผมได้ หรือว่าท่านมรณภาพเสียแล้ว เออจริงสินะข้าตายแล้วจริงๆนั่นแหละ คือข้ากำลังจะเดินทางไปส่งสารวัตรชนที่อำเภอชะอวด เผอิญไส้ติ่งแตกเลยนอนตายอยู่ในรถไฟ ดูสิร่างข้าอยู่โบกี้ชั้นหนึ่งนั่นแน่ แล้วเอ็งล่ะซื้อตั๋วชั้นไหนมา กระผมไม่ต้องซื้อตั๋วหรอกครับเป็นผีไม่ต้องมีตั๋ว งั้นหรือแล้วจะไปไหนล่ะนี่ไปลงสถานีอะไร ไม่ได้จะไปไหนหรอกครับกระผมหนีเข้ามาเดี๋ยวก็ต้องกลับแล้ว ดีใจที่ได้พบท่าน กระผมลาละครับเขายกมือไหว้แล้วเดินหายไปในความมืด ท่านพระครูจึงเดินเที่ยวไปจนสุดขบวนรถไฟ แล้วจึงเดินกลับมายังตู้นอนชั้นหนึ่งซึ่งมีร่างของท่านนอนอยู่ในอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ คุณนายเฉลารัตน์ยังคงนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้น ท่านเดินเข้าไปถามว่า ร้องไห้เรื่องอะไรคุณนายไม่ตอบ ดูเหมือนจะไม่ได้ยินที่ท่านถามด้วยซ้ำ ท่านไม่รู้จะทำประการใด จึงนั่งลงข้างๆร่างที่นอนสงบนิ่งอยู่นั้น ท่านลืมตาขึ้นเห็นคนนั่งเฝ้าท่านอยู่สามคนคือสารวัตรชนคุณนายเฉลารัตน์และจ่าสิบตำรวจบำรุง ส่วนผู้โดยสารคนอื่นๆพากันหลับหมด คุณนายเฉลารัตน์นั้นยังคงนั่งร้องไห้อยู่ ท่านจึงถามออกไปว่า คุณนายร้องไห้เป็นอะไรหรือ สตรีวัยใกล้สี่สิบไม่ตอบแต่กลับยิ่งร้องไห้หนักขึ้น ท่านพระครูเห็นว่าพูดกับคุณนายไม่รู้เรื่องจึงหันไปพูดกับสารวัตร คุณนายเขาร้องไห้ทำไม ท่านไปว่าอะไรเขาหรือ แทนคำตอบสารวัตรชนกลับถามว่า หลวงพ่อฟื้นแล้วหรือครับเป็นยังไงบ้างยังปวดท้องอยู่หรือเปล่า เอ๊ไม่เห็นปวดนี่นะเกิดอะไรขึ้นหรือ นายตำรวจวัยห้าสิบจึงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง แล้วสรุปว่า ผมดีใจเหลือเกินที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ถ้าหลวงพ่อเป็นอะไรไปผมคงเสียใจจนตลอดชีวิตคุณนายเฉลารัตน์เขาคิดว่าหลวงพ่อมรณภาพเลยร้องไห้ไม่หยุดผมกลัวเขาจะเป็นลมไปอีกคนหนึ่ง หยุดร้องไห้เถอะหลวงพ่อไม่เป็นอะไรแล้ว เขาบอกภรรยา คุณนายนายตำรวจใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนแห้ง กระนั้นก็ยังบอกกับท่านว่า หลวงพ่อไม่เป็นอะไรแน่นะคะ คงไม่แล้วมั้งตอนนี้อาตมารู้สึกเฉยๆไม่เจ็บไม่ปวดแต่ประการใดคิดว่าคงชดใช้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรเข้าไปหมดแล้วกระมัง ท่านตอบพลางนึกเยาะเย้ยในใจว่า ถึงยังไงพวกเอ็งก็เอาชีวิตข้าไปไม่ได้เมินซะชาติหนึ่ง ใครๆเขาพากันคิดว่าหลวงพ่อมรณภาพผมเองก็ใจไม่ดีพยายามปลอบใจตัวเองว่าหลวงพ่อต้องไม่เป็นอะไร อาตมาก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันไม่เหมือนกับว่าเป็นความตาย มันคล้ายๆสลบไปเฉยๆ คล้ายๆหลับแล้วฝันไป ถ้าความตายเป็นอย่างนี้คงไม่น่ากลัว แต่มันคงไม่ใช่ความตายเพราะถ้าตายอาตมาก็คงไม่ฟื้น ท่านนึกไปถึงตาแป๊ะเตี๋ยวบิดาของสมภารตง ท่านคงจะสลบไปเช่นเดียวกับตาแป๊ะเตี๋ยวก็เป็นได้ คุณนายเฉลารัตน์เห็นท่านพูดคุยได้เหมือนคนปกติก็หยุดร้องไห้และลุกออกไปล้างหน้าล้างตายังห้องน้ำ รถไฟจอดที่สถานีแห่งหนึ่ง ท่านพระครูถามขึ้นว่า ถึงไหนแล้ว จ่าบำรุงจะโงกหน้าออกไปดูแล้วกราบเรียนว่า ถึงสุราษฎร์ธานีครับ เอาละโยมไปพักผ่อนกันได้อาตมาจะนั่งกรรมฐาน ภิกษุวัยสี่สิบบอกกล่าว ผมคงนอนไม่หลับหรอกครับจะนั่งเป็นเพื่อนหลวงพ่อ สารวัตรชนพูด เขาไม่อยากเดินเบียดเสียดผู้โดยสารเพื่อกลับไปยังตู้นอนชั้นสอง ผมก็จะนั่งเป็นเพื่อนท่านครับ จ่าวัยสามสิบพูดกับนายตำรวจ ในเมื่อผู้บังคับบัญชาไม่นอนแล้วเขาจะนอนได้อย่างไร โยมพักผ่อนเถอะประเดี๋ยวจะไม่สบาย ท่านบอกคุณนายเฉลารัตน์เมื่อเธอกลับมานั่ง ดิฉันคงนอนไม่หลับหรอกค่ะจะคอยดูแลหลวงพ่อ พูดพลางรินน้ำชาใส่ถ้วยให้สามีประเคนท่าน อาตมาไม่กล้าฉันหรอกเดี๋ยวจะเกิดเรื่องอีกเอาไว้ถึงชะอวดแล้วค่อยว่ากัน เอาละอาตมาจะนั่งกรรมฐานละ แล้วท่านจึงนั่งขัดสมาธิหลับตานิ่งอยู่ ภิกษุวัยสี่สิบรู้ว่ายังต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานอันเกิดจากใส้ติ่งแตกอีก แม้จะผ่านพ้นความตายมาได้แต่ความทุกข์นั้นยังผ่านไม่ได้ ท่านจะบันทึกไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตว่า กรรมที่ทำลงไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ยังมีผลมีวิบากมากและมาให้ผลถึงสองครั้งสองครา ครั้งก่อนไส้เน่าครั้งนี้ใส้ติ่งแตก สาหัสสากรรจ์จนแทบเอาชีวิตไม่รอด หากไม่ได้ฝึกฝนอบรมกายอบรมจิตมาอย่างดีก็คงต้องจากโลกนี้ไปแล้ว เจ้าหล่อเอ้ยเอ็งเห็นจะต้องบวชอีกครั้งแล้วละ ท่านนึกถึงลูกศิษย์ที่เคยผจญกับความเป็นความตายมาด้วยกัน รถไฟถึงสถานีชะอวดเวลาแปดนาฬิกาของวันใหม่ มีผู้คนมารับเนืองแน่นสารวัตรชนให้หาแคร่มาเพื่อที่ท่านจะได้ไม่ต้องเดิน ได้แคร่มาแล้วจึงนิมนต์ให้ท่านนั่ง ทว่าท่านปฏิเสธ แม้จะปวดท้องมากจนหลังแข็งไปหมดท่านก็จะไม่ยอมนั่งให้พวกเขาหามด้วยต้องการจะชดใช้กรรม โยมจากสถานีไปบ้านสารวัตรไกลไหม ท่านถามตำรวจชั้นผู้น้อยที่มารอรับเจ้านาย ประมาณห้าร้อยเมตรครับ ตำรวจตอบพลางชี้ไปยังทิศที่ตั้งของบ้าน นิมนต์หลวงพ่อนั่งแคร่เถอะค่ะคุณนายเฉลารัตน์ขยันขยอ ไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาเดินไหว ไปกันเถอะ แล้วท่านจึงเดินนำหน้าคนอื่นจึงต้องเดินตาม ภิกษุอาพาธต้องทนทุกขเวทนาอย่างที่สุดขณะเดินตัวแข็งทื่อไปตามถนนโรยกรวด นี่ข้าใช้หนี้พวกเองทั้งต้นทั้งดอกเลยนะ ตั้งแต่นี้ต่อไปอย่าได้มาทวงกันอีก ท่านนึกถึงไก่ฝูงนั้นที่ถูกตอนจนพากันตายยกเล้า ต่อหน้าพวกมันท่านจะใช้คำว่าอาตมา และพวกท่าน แต่ลับหลังท่านใช้ข้าและพวกเอง ก็ข้าพูดดีๆพวกเองยังไม่อโหสิกรรมให้ หมดหนี้หมดสินกันแล้ว ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะพูดดีๆกับพวกเอง ท่านเดินคิดไปเรื่อยๆเพื่อจะได้ลืมความเจ็บปวดที่กำลังได้รับ เมื่อถึงบ้านพักสารวัตรชนรีบโทรศัพท์ไปตามหมอที่สุขศาลาให้มาดูอาการของท่านพระครู สักครู่แพทย์หญิงกมลาก็มาถึงพอรู้ว่าท่านไส้ติ่งแตกก็ตกใจนัก เพราะจากประสบการณ์ไม่มีคนไข้ที่รอดตายเพราะไส้ติ่งแตกเลยสักรายเดียว ต้องนำท่านส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดด่วนที่สุขศาลาเราไม่มีเครื่องมือสำหรับการผ่าตัดใหญ่ ดิฉันจะโทรศัพท์ไปเรียกรถพยาบาลให้มารับ อย่าเลยคุณหมออาตมาไม่เป็นอะไรมาก อย่าลำบากเลย ท่านพูดอย่างเกรงใจ รู้ว่าถ้าท่านไปโรงพยาบาลก็จะไม่ได้ช่วยเหลือสารวัตรชนดังที่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก แต่หลวงพ่ออาการหนักมากนะคะ ถ้าไม่ได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนดิฉันเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยต่อชีวิต หมอกำมลาท้วง อาตมาไม่ไปถึงอย่างไรก็ไม่ยอมไป อย่าได้ขัดใจอาตมาเลยนะ แต่มันอันตรายมากนะคะหลวงพ่อเพราะเลือดมันคั่งอยู่ข้างในต้องผ่าตัดล้างท้องเอาน้ำเลือดน้ำหนองออกให้หมด เอาละถ้าเช่นนั้นอาตมาก็จะขอตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าทุกๆคนว่าถ้าหากอาตมาถึงที่ตายก็ขอให้ตายแต่จะขออดทนจนถึงที่สุดขออย่างเดียวอย่าได้พาอาตมาไปโรงพยาบาลเลย แล้วท่านจึงนั่งขัดสมาธิหลับตานิ่ง สักพักก็อาเจียนออกมาอีกมีทั้งน้ำเลือดน้ำหนองออกมาทางปากและทางจมูกแล้วก็ปวดท้องอยากถ่าย จึงค่อยๆลุกขึ้นเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งอยู่ใกล้ๆสารวัตรชนกับจ่าบำรุงตามไปยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ เมื่อได้ถ่ายหนักถ่ายเบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงรู้สึกค่อยยังชั่วขึ้น อาตมาหายแล้วล่ะคุณหมอถ่ายออกมาเป็นเลือดเลย อาตมาค่อยยังชั่วแล้วและขอยืนยันว่าจะไม่ไปโรงพยาบาล ถ้าอย่างนั้นดิฉันจะให้น้ำเกลือหลวงพ่อก็แล้วกัน อย่างนั้นเราก็ได้แพทย์หญิงกมลาจึงให้น้ำเกลือท่านเสียหลายกระปุกแล้วฉีดยาเข้าเส้นบ้างเข้าตะโพกบ้างให้ยุ่งไปหมด ระหว่างที่ให้น้ำเกลือท่านจึงให้เรียกบรรดาเมียตำรวจมาคุย ธรรมชาติของผู้หญิงนั้นมักเก็บความลับไม่อยู่ในที่สุดท่านก็ได้รู้ว่าตำรวจคนไหนยักยอกปืนหลวงไปบ้าง กลับไปบอกพวกบ้านนะบอกหลวงพ่อขอร้องให้นำปืนมาคืนหลวงเสียมิฉะนั้นจะต้องถูกสอบสวน ท่านสั่ง พวกผู้หญิงที่เผลอเอาความลับของสามีมาเปิดเผยรู้สึกร้อนๆหนาวๆด้วยกลัวสามีจะทำโทษจึงพากันลากลับไปยังบ้านเรือนตน ท่านสารวัตรอย่าเพิ่งเซ็นชื่อรับมอบปืนนะต้องตรวจดูให้รอบคอบก่อนว่าครบหรือเปล่าถ้าไม่ครบอย่าเซ็นมิฉะนั้นท่านต้องเดือดร้อน ท่านบอกสารวัตรชนหลังจากบรรดาภรรยาตำรวจกลับไปแล้ว ครับหลวงพ่อผมต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงนี่ถ้าหลวงพ่อไม่มาส่งผมคงลำบากแน่ ขอบพระคุณมากครับ นายตำรวจพูดอย่างซาบซึ้งพร้อมกับก้มลงกราบท่านสามครั้ง เงียบกันไปประเดี๋ยวหนึ่งท่านพระครูจึงพูดขึ้นว่า วันพรุ่งนี้อาตมาจะพาพวกโยมไปเวียนเทียนที่นครศรีธรรมราชไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุด้วย อาตมามีลูกศิษย์เป็นนายตำรวจอยู่ที่นั่นคนหนึ่งจะถือโอกาสไปเยี่ยมเขาด้วย หลวงพ่อไปไหวหรือคะ คุณนายเฉลารัตน์ถามอย่างเป็นห่วง ไหวสิคุณหมอจะไปด้วยกันไหมท่านชวนหมอกำมลา ไปค่ะดิฉันจะเตรียมร่วมยาไปด้วยเผื่อหลวงพ่อเป็นลมกลางทาง แพทย์หญิงกำมลาตอบ รู้สึกศรัทธาพระภิกษุรูปนี้นัก มีอย่างที่ไหนขนาดใส้ติ่งแตกยังไม่เป็นอะไรแถมจะพาญาติโยมไปเที่ยวอีกด้วย